แล้วทำอะไรได้อีกคะ
อาจจะใช้เราถ้าหากว่าเป็นคลินิกของเราเนี่ยเราก็ใช้การนวดดูแลให้ปลุกไตให้ดีขึ้นมาถ้าพูดผมพูดถึงผมก็ต้องใช้การนวดในการดูแลส่วน
อืม ค่ะนวดก็คือนวดที่ฝ่าเท้าเหมือนกันใช่ไหมคะ
ฝ่าเท้าฮะฝ่าเท้าการกระตุ้นนะ
ค่ะกระตุ้นที่ฝ่าเท้า
นี่ หรือฝ่าเท้าหรือว่าใช้ในการที่อาจจะใช้สมุนไพรที่ช่วยนะก็มียาบำรุงไตนะที่ให้ไตให้ดีขึ้นมา
ค่ะ อืม ค่ะ
มีฮอร์โมนที่จะช่วยอาจจะเป็นพวกสมุนไพรไทยๆเราเช่นพวกว่านชักมดลูกต่างๆนี้มันก็พอใช้ได้ในการที่ดูแลหรือว่ากวาวเครือกลุ่มกวาวเครือนี่มันก็ใช้ได้ในการที่ดูแลตัวนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะ และการออกกำลังกายนี่ครับเป็นสิ่งที่สำคัญตัวหนึ่งที่ต้องออกกำลังกาย
อืม การออกกำลังกายนี่สำคัญกับทุกอาการเลยนะคะ
ครับเพราะว่าต้องออกกำลังกายนี่มันทำให้ร่างกายเราค่อยๆฟื้นขึ้นมาการขับถ่ายได้ดีการย่อยได้ดีเมื่อการย่อยได้ดีปั๊บกองทัพเราเนี่ยเดินด้วยท้องนะฮะเราก็ต้อง
อืม ค่ะ ค่ะ
ให้ท้องเรานี่ดีร่างกายเราถึงจะเดินได้ตามปกติได้
ค่ะ
นะฮะ
เมื่อเป็นแบบนี้แล้วนะคะถ้าเรารู้ว่าเราอยู่ในช่วงจังหวะนี้แล้วเราก็ดูแลร่างกายให้ดีแล้วก็รับประทานกาวเครือ
ครับ
ใช่ไหมคะ
มีถ้าหากว่าเรารู้สึกว่ามันมีปัญหาหงุดหงิดมากเหงื่อออกมากเนี่ยนะฮะหรือว่าวัยทองขึ้นมาแบบนี้เราก็แพทย์ไทยนะเราใช้
ค่ะ
กลุ่มกวาวเครือเนี่ยพอช่วยได้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะหรือหากว่าทางแพทย์ปัจจุบันเขาอาจจะมีฮอร์โมนที่เป็นแบบฮะที่
มีฮอร์โมนให้รับประทานหมอก็สั่งยาให้รับประทาน
ใช่ใช่แต่ถ้าหากว่า
ค่ะ
ชอบธรรมชาติก็ใช้กลุ่มกวาวเครือนี่ใช้ได้ฮะในการดูแล
อืม ค่ะ แล้วต้องกินยาแบบนี้ต้องกินกวาวเครืออย่างเงี้ยนานแค่ไหนคะกินไปตลอดชีวิตเลยหรือเปล่าคะ
การวัยทองนี่นะฮะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะมันไม่ได้มีเป็นไปตลอดชีวิตมันจะมีอยู่
ค่ะ
สัก 2-3 ปีอะไรเงี้ยปีหนึ่งก็มีนะฮะมันจะหายไปได้นะแต่หากว่า
อืม ค่ะ
เราจะกินไปตลอดก็ได้คุณแม่ผมตอนนั้นนะฮะที่ใช้กวาวเครือเนี่ยนะ70 กว่าท่านก็ยังใช้อยู่
อืม
ท่านบอกว่ากินแล้วมันรู้สึก มันสบายจิตใจเราสบายนะจิตใจไม่หงุดหงิดไม่เครียด
อืม ค่ะ
นอนหลับได้สบาย
ค่ะ
และโบราณเราถึงมีกลุ่มกวาวเครือนี่กินเหมือนยาอายุวัฒนะ
ค่ะ
นะฮะที่เขาทำเป็นยาสมุนไพรกินเลยเป็นลูกกลอนกินเลยเป็นเหมือนยาอายุวัฒนะได้
ค่ะเอาละค่ะอย่างนั้นตอนนี้นะคะที่หมอแดงบอกว่าอาการวัยทองเนี่ยมีได้กับผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะอย่างผู้หญิงเนี่ยอย่างตั้นนี่ยังไม่เข้าสู่วัยทองอันนี้ยืนยันรับประกันยังค่ะยืนยันนะคะแต่เราควรจะอย่างเงี้ยตอนนี้เรายังไม่ถึงวัยทองนะคะแต่ว่าเราก็รู้ว่าเวลาของชีวิตมันก็เดินไปเรื่อยๆ
ยังนะยังนะยืนยันนะ ครับผม ครับ
นะคะเราจะป้องกันตัวเองยังไงก่อนที่เราจะเข้าสู่วัยทองให้เราเข้าสู่วัยทองได้แบบผ่านไปอย่างสบายใจอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ คุณท้าก็ต้องมาเช็คระบบสืบพันธุ์ของเราให้ดีนะว่า
ค่ะ
รอบเดือนคุณตาเนี่ยมาไหมปกติไหม
อืม
28 วันไหมมันห่างไปมันเร็วไปมันช้าไปเวลามาแล้วเนี่ยมันมีการปวดไหมนะปวดหัวปวดท้องหรือปวดทั้งมดลูกไหมมีอาการเหล่านี้บ้างไหม
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ถ้าหากว่ามีอาการเหล่านี้ปั๊บเนี่ยเราต้องรีบแก้ไขซะก่อน
ค่ะ
แก้ไขซะก่อนที่มันจะเกิดเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้ร่างกายส่วนนี้มันเสื่อมมันสลายลงไป
อ๋อ ค่ะ
นะถ้าเปิดรู้สึกว่าปวดท้องเมนบ่อยๆเงี้ยมันไม่ได้เรื่องแล้วต้องแก้ไขแล้ว
ค่ะ
นะ
ก็คือดูเรื่องระบบอวัยวะสืบพันธุ์ของเรา
ครับต้องดูแลระบบ
ต้องดูตั้งแต่ตอนนี้ไม่ใช่ปล่อยไป
หาปล่อยไปแล้วมันแห้งไปเลือดมันแห้งไปแล้วเนี่ยเราจะมาฟื้นฟูนี่มันก็ใช้เวลาลำบากกว่าจะฟื้นฟูต้นไม้เนี่ยเมื่อมันตัดนี่มันง่ายแต่จะฟื้นขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมันกว่าจะโตนี่มันยาก
ค่ะ ค่ะ และอย่างการเติมฮอร์โมนเอสโตรเจนอย่างการรับประทานกวาวเครือเนี่ยนะคะเรารับประทานตั้งแต่ตอนนี้ได้เลยไหมหรือว่าจะต้องรอให้ถึงวัยทองก่อนแล้วค่อยรับประทาน
ครับผม ปัญหาว่าเรามีปัญหาไหมปัญหาเรื่องของว่าปัญหามากมายไหมเราอยากจะให้ บางปัจจุบันที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะญี่ปุ่นหรือจีนเนี่ยเอากวาวเครือของเราเนี่ยไปมากมายเลย
ค่ะ ค่ะใช่
นะแต่คนไทยเรายังมาทะเลาะกันอยู่
อืม
นะทะเลาะกันอยู่กวาวเครือนี่มันไม่ดีนะหรือว่า มันกินเข้าไปแล้วเดี๋ยวเป็นมะเร็งนะก็
อืม
ทะเลาะกันอยู่ยังเขาเรียกว่า ออกมาไม่ชัดเจนนะทางราชการอะไรก็ยังออกมาไม่ชัดเจนแต่ญี่ปุ่นญี่จีนนี่คว้าเลยหมดแล้วนะฮะเอาไปหมดแล้วนะฮะปัจจุบันนี่ผมถ้าหากว่าผมไปที่ร้านขายยาบางทีผมตกใจ
เข้าไปใช้กันเป็นประโยชน์แล้ว ค่ะ
เป็นตันๆเลยนะที่ส่งไปจีนส่งไปญี่ปุ่นเขาส่งไปแต่คนไทยนี่กลัวกันอยู่นั่นแหละฮะ
ค่ะ เออ ค่ะ
นะเข้าไปเสริมความงามนะยิ่งแบบผู้หญิงจีนเนี่ยหน้าอกเขาจะแฟบ
เออเขาก็
เขาตรงเนี้ยเข้าไปใช้ปัญหาว่าเนี่ยนะกวาวเครือที่จะไปใช้ได้กับที่หน้าอกเราที่มันไม่เต่งตึงนะเขาใช้ได้ปัญหาว่าผู้หญิงส่วนใหญ่แล้วถ้าหากว่าน้ำหล่อลื่นที่ช่องคลอดเนี่ยมันแห้งเกินไปเขาก็กินได้นะรู้สึกว่าเขาหงุดหงิด
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
อารมณ์ร้อนขึ้นมาเขาก็กินให้สงบได้
ค่ะ ค่ะ
นี่แล้วแต่ที่เขาจะใช้
ค่ะ
บางทีมันก็ แล้วแต่ว่า ถึงเวลาที่จะใช้ไหมบางทีเขาก็กลัวเขาก็ไม่กล้ากินฮอร์โมน
ค่ะ คือต้องตรวจสอบร่างกายของตัวเราเองด้วยใช่ไหมคะนั่นก็เป็นเรื่องราวของผู้หญิงที่แน่นอนว่าคงจะหลีกเลี่ยงภาวะวัยทองไม่ได้เพียงแต่เราจะดูแลตัวเองยังไงด้วยนะคะแต่ถามถึงผู้ชายบ้างดีกว่าที่หมอแดงบอกผู้ชายก็เป็นวัยทองผู้ชายทำยังไงล่ะคะถ้าเข้าสู่วัยทอง
ใช่ใช่ฮะใช่ ก็ผู้ชายเนี่ยนะส่วนใหญ่แล้วเขาจะเครียดไง
ค่ะ
เขาจะเครียดเขาจะหงุดหงิดขี้โมโหเนี่ยนะฮะมันก็ต้องใช้วิธีการฮอร์โมนผู้ชายมันขาดนะแล้วก็ต้องมาก็ดูแลก็มีฮอร์โมนผู้ชาย ถ้าของผู้ชายเราเนี่ยใช้กวาวเครือแดงไง
ค่ะ อ๋อของผู้หญิงนี่กาวเครือขาวของผู้ชายนี่คือแบบแดง
ผู้หญิงกวาวเครือขาว ใช่ แดงนะฮะแล้วก็ใช้บำรุงไตอย่างที่ผมว่านะบำรุงไตถ้าหากเป็นสมุนไพรไทยก็อาจจะของอะไรที่มันดำๆแหละคุณตา
อ๋อเหรอคะ ค่ะ ค่ะ
นั่นคือเข้าไต
อืม
นะพวกงานะฮะพวกงาดำนะ
อืมงาดำ ค่ะ
แล้วก็ถั่วดำ
ค่ะ
หรือพวกนี้หรือถ้าหากว่าของคนไทยที่บำรุงร่างกายก็อาจจะพวก เสืออะไรนะ ช้างผสมอะไรก็เรียก
ช้างกระทืบโรง
ม้ากระทืบโลงม้ากระทืบโลงอะไรพวกนี้นะฮะ
ม้ากระทืบโรงอ๋ออย่างนั้นก็ได้ใช่ไหมคะสำหรับผู้ชาย
ห่อสะพายควาย
อ๋อ
มันจะทำให้ร่างกายเราค่อยๆแข็งแรง
ค่ะก็คือสมุนไพรเหมือนกัน
สมุนไพรไทย
ค่ะเอาละค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะการดูแลสุขภาพด้วยวิธีธรรมชาติบำบัดแบบนี้นะคะ
ครับผม
หนังสือมหัศจรรย์ธรรมชาติบำบัดโดยหมอแดงวีรชัยวาสิกดีโลกอันนี้วางจำหน่ายแล้วใช่ไหมคะ
วางแล้วครับวางแล้วครับ
ค่ะวิธีการที่หมอแดงบอกว่าจะดูแลวิธีธรรมชาติยังไงนี่บอกไว้ในนี้หมดเลย
กับคือเอาประสบการณ์ชีวิตที่ทำงานในเรื่องการแพทย์มาเนี่ยมาเขียนไว้ตรงนี้นะฮะเพื่อที่ท่านจะได้ดูแล
ค่ะ
ตัวท่านเองได้
ค่ะก็หาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะคะวันนี้หมดเวลาสำหรับรวมพลคนตั้งตัวแล้วค่ะใครที่สนใจเรื่องของการดูแลธรรมชาติอย่าลืมติดตามชมรายการของเรานะคะทุกวันเสาร์ 10:50 น.จนถึง 11:50 น.ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ